เริ่มเรียนแล้วค่ะ รอแป๊บนึงนะ วันนี้เราเรียนเรื่อง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวทำภาพใหญ่นิดนึง นี่คือหนังสือเรียนของเรานะคะ เล่มแรกคือหนังสือเรียนนะ น้องปิดไมค์ก่อน ปิดไมค์ทุกคนปิดไมค์ก่อนนะคะ คนปิดไมค์ก่อนนะลูกนะ น้องปริมปิดไมค์ก่อนลูก เก่งมากเลย นี่เพื่อนเพิ่งมา ปิดไมค์นะคะทุกคน วันนี้เราเรียนหนังสือเล่มสีเขียวนะคะ หนังสือเรียนเล่มสีเขียว แล้วก็สีเหลืองๆส้มๆนี่หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ
เอาเปิดเลย
วันนี้เราเรียนเรื่อง colors นะคะ colors colors เขียนได้สองแบบนะเลยนะคะตามที่น้องเห็นเลย เขียนได้ทั้งสองคำเลยนะคะ colors colors หมายถึงสีนะคะเด็กๆ เราเรียนอยู่ใน unit ที่2นะคะ My School Things อันนี้คือ สีนะคะ สีในภาษาอังกฤษคืออะไรนะ เมื่อกี้ใครจำได้บ้าง น้องปริมจำได้ไหมลูก สีในภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
Color.
Colors เก่งมากเลย เดี๋ยวครู น้องปริม turn off your microphone please น้องปริม เก่งมากเลย เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้ฟังนะคะ น้องภูมิปิดไมค์ด้วยลูก น้องภูมิปิดไมค์ก่อนนะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้น้องฟังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะ
ไม่ว่า พี่ก็ไม่ เอียทอด ตบบังนี้
โอ้ใครได้ยินบ้าง เสียงในคลิปมันเบานิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันทีละคนนะคะ น้องฟังครูอ่านก่อนนะ แต่ว่านะ คำแรกนะคะ blue
Blue.
นะคะคำที่ blue แปลว่า สีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้านะคะ สีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้า แต่ถ้าเราจะเฉพาะเจาะจงเป็นสีฟ้าเลย เราใช้คำว่า sky blue หรือว่า light blue ก็ได้นะคะ
Yellow.
คำที่สองคืออะไรนะ
Yellow.
Yellow นะคะคำที่สามคือ
Yellow.
Red.
Red นะคะ
Red.
red คำสุดท้ายคือ
Green.
Green
Green.
น้องปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวครูจะให้อ่านทีละคน น้องปิดไมค์ก่อนลูก ปิดไมค์ทุกคนก่อน
ปิดใหม่นี่เนาะปิดใหม่นี่ยัง
น้องปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวครูจะให้เปิดไมค์ทีละคนนะคะหมูแฮมปิดไมค์ก่อนนะครับ
ปิดใหม่เหรอ
เริ่มจากกันตา กันตา turn on your microphone กันตาอ่านให้ครูฟังทั้งสี่คำเลยได้ไหมคะ
ค่ะ
โอเค let's read.
Blue, yellow, red, green.
Very good กันตา กันตา turn off your microphone. ต่อไป น้องปริม turn on your microphone, please. น้องปริม let's read.
Blue, yellow, red, green.
Very good น้องปริม turn off your microphone. Good. ต่อไป น้องแพม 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 can you read it?
Blue.
Let's read. น้องแพมเริ่มอ่านได้เลยค่ะ อ่านได้ไหมลูก
Blue.
Yes.
Yellow.
Yes.
Red.
Red.
Green.
โอเค very good น้องแพม turn off your microphone. น้องไบรท์ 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 turn on your microphone. น้องไบรท์อ่านให้ครูฟังหน่อยสิ
อ่านดู blue
Blue.
Yes.
Yellow.
Red
Green.
Red.
ครูได้ยินไหมครู
คำที่สามคำที่สามต้องอ่านใหม่สิลูก red
Red red อ่านคำที่สามไหม Red
Red.
คำสุดท้าย
red Green.
Green.
Green. Very good น้องไบรท์เก่งมาก น้องไบรท์ปิดไมค์ก่อนลูก ต่อไปใครยังไม่ได้อ่านบ้างนะ หมูแฮม หมูแฮมมาอ่านให้ครูฟังหน่อยสิ อ่านเลยลูก
หมูแฮมมาแม่หมูแฮมมาแม่
หมูแฮมครับ
นิทานวันนี้อะ
แฮมอ่านตามครูนะ หมูแฮมอ่านตามครูเลยครับ
เขาบอกแล้วให้ทำอย่างอื่น
Blue หมูแฮม blue
แม่จ๋ามานั่งนี่นะ
พี่ลงวันที่วันนี้เลยเหรอ
หมูแฮมครูไม่ได้ยินเสียงหมูแฮมเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองดูหมดแล้ว
โอ้ยย่า
ต่อไปหมูแฮมเดี๋ยวค่อยมาหมูแฮมนะ
เนี่ยใน
ครูไม่ได้ยินเสียงหมูแฮมต่อไป
Yellow red green
พาคินครับพาคินอ่านเลยครับ
Yellow
เหลือง
red
พาคิน
แดง เขียว
โอเค
ฮัลโหลพาคินอ่านเลย
ครับ
กดมายัง
ครับ Blue
อะไร
Blue yellow red green.
Very good พาคิน ต่อไป น้องภูมิ Turn on your microphone น้องภูมิ
เอาอ่าน
น้องภูมิอ่านเลยลูก
อ่าน
อ่านได้ไหม
อ่านเลย อ่านเลย อ่านแน่
คำแรกอ่านว่าอะไรครับ
อ่าน
น้องภูมิอ่านตามครูก็ได้คำแรกอ่านว่า blue
Red green.
เอาน้องภูมิอ่านใหม่สิครูไม่ค่อยได้ยินอีกทีนึงค่ะ
เลย ย้ำมาเลยบลู
Blue yellow red green.
Very good น้องภูมิ Turn off your microphone
เวลา
ต่อไป Window Window เปิดไมค์เลยครับ Window อ่านได้ไหมครับ
Blue.
Yellow
Yellow.
Red
Red.
Green.
Green.
Very good. ออกัส ออกัสครับอ๋อพีเจ <laughs> เขียนชื่อ พีเจ
เอา
พีเจอ่านเลยครับ
รู
Yellow
Yellow.
Red
สีแดง
Red.
Green.
Green.
โอ้เก่งมากเลยพีเจพีเจปิดไมค์ก่อนลูก
เอาไปไหม
กันตาอ่านแล้ว น้องไบรท์อ่านแล้วน้องแพมอ่านแล้วใช่ไหมคะ พาคินอ่านแล้วหมูแฮม พาคินปิดไมค์ก่อนลูกหมูแฮมยังไม่ได้อ่านเลย หมูแฮมเปิดไมค์ก่อน หมูแฮมได้ยินครูไหมลูก ทำไมครูไม่ได้ยินหมูแฮมเลยอ่ะ หมูแฮมได้ยินครูไหมครับครูไม่ได้ยินหมูแฮมเลยนะ
พี่ได้ยินไหม
หมูแฮมได้ยินครูไหมคะ
พี่ปูได้ยินปะ
หมูแฮม
พี่ปูได้ยินค่ะ
พี่ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะเสียงหมูแฮมอ่ะ
เสียงเบาเหรอ
หมูแฮมไม่พูดไหมอ่ะรู้ว่าไง
หมูให้ พูดพูดจนจะร้องแล้วพี่ปูไม่ได้ยิน
โอ้พี่ไม่ได้ยินเลย
เตอร์มาพูดตรงนี้อ่ะ มาพูดนี่ครูปูได้ยินมาเลยลูกไม่ร้องไม่ร้องน้องรู้คำศัพท์น้องรู้ทุกตัว
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่เป็นไรค่ะครูแค่ไม่ได้ยินเสียงลูก
พูดแต่ลูกอ่ะนี่
อ่านเลยอ่านเลยคำแรกอ่านว่าอะไรคะ
บูนี่ นี่เราอ่านโอเคโอเค ไม่อ่านว่าอะไรคะ เอาไม่อ่านแล้วโอเคโอเค
กันตาทำอะไรกับหน้ากล้องของครู
ไม่อ่านแล้วพี่บัวเสียใจแล้วไม่ได้ยิน
ครูโอ้พี่ครูไม่ได้ยินเลยอ่ะทำไมเนี่ยวันเนี้ย
เอาไม่เป็นไรครับโอเคโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่านใหม่รอบหน้า ใครยังไม่ได้
เดี๋ยวลงไปกับคุณปุ๊ตัวต่อตัวเลย
มาแล้วมาแล้วสมาชิกเรามาเพิ่มแล้ว น้องอันดา Hello อันดาอ่านเลยค่ะ อันดาอ่านเลยค่ะอ่านได้ไหม อันดาอ่านได้ไหมลูก เราเรียน
ยังไม่ได้พาสมุดมาเลยอ่ะ
ไม่ต้องใช้สมุดเราใช้หนังสือเรียนลูก หนังสือเรียนมีไหมอันดา
มี
น้องเอาหนังสือเรียนมาเร็วค่ะหน้าที่20ค่ะ
ไม่เปิดตรงที่อ่ะ
หนังสือเรียน ลืมเปิด กูเจ้ารู้
ไม่มาคุยเลย
เดี๋ยวรออันดามังกรมาแล้วจะหมดเวลาแล้วมังกร
มาเร็วครับ
มังกร มังกรอ่านได้ไหมเรื่องสีอ่านได้ไหมครับ
เล่มไหนอะครู
ลืม
เล่มสีเขียวค่ะเล่มสีเขียว
ได้ยินไหมได้ยินไหม
หน้าที่20 เลยเล่มสี
ไม่รู้นั่นไม่มี
เขียวหน้าที่20ค่ะ
ไอ้ลูก
อันดาเปิดถึงแล้วยังหน้า20
ถึงแล้ว
เอาน้องอ่านได้ไหมคะ
เปิดแล้วครับ
เปิดแล้วครับ
น้องอ่านตามครูนะคะ โอเคไหม
ค่ะ
Blue
อ๋อทำกูเลย
เสียงดังๆหน่อยลูก yellow
Yellow
red
Red
green
Green
น้องอ่านเองได้ไหมตอนนี้ ลองอ่านดูสิ
Blue Yellow Red Green
Very good เก่งมากเลย อันดาปิดไมค์ก่อนนะคะ ใครยังไม่ได้อ่านบ้างบอกครูมาสิ
ดี ได้ยิน
มังกร
ครับ
อ่านได้ไหมครับ
อ่านได้ครับ
อ่านเลย
Blue Yellow
Yes.
Red
Green.
Green
Very good มังกรปิดไมค์ก่อน Turn off your microphone ใครยังไม่ได้อ่านบ้าง ใครยังไม่ได้อ่านบ้างคะ ไม่มีเนาะอ่านแล้วทุกคนนะคะ ปิดอีกของครู เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ทีนี้เรามาดูกันข้างล่างเห็นไหมคะเดี๋ยวครูจะให้น้องระบายสีนะลูกนะ เห็นหรือยังลูกA blue notebook
เห็นแล้ว
A blue notebook คือสีอะไรคะ
ที่รักชมบู
A blue notebook คือสีอะไรลูก ใครรู้บ้าง
ที่ชมพู
ใครรู้บ้าง A blue notebook
น้ำเงิน
แปลว่าอะไร
น้ำเงิน
Blue กระบองที่ดุงอยู่บง
ใครตอบได้บ้างยกมือสิใครตอบได้บ้างยกมือหน่อยสิ
เอาที่ บูบอกว่าสีนั้น บอกครูไปได้
น้องภูมิ น้องภูมิ a blue notebook คืออะไรคะ อันแรกเลย
ห้าม
บังบัง ไม่หนี
อ่า
A blue notebook คือสีอะไรลูก
ลู
Blue notebook คืออะไร notebook คืออะไรครับ
สมุดโน้ต
สมุดสีอะไรคะ
สมุดโน้ต
ฟ้าค่ะ
สมุดสีฟ้า เดี๋ยวน้องระบายสมุดสีฟ้าเลยนะ
บังบัง
ต่อไป
เรียนไปได้ที่
a red book a red book a red book คืออะไรคะ
ดัง
บู บู
เอง
อะไรอะไร
Red book คืออะไรคะ
พ่อพ่อ พ่อ
อันดา
พ่อ
น้องปิดไมค์ก่อน น้องปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวครูถามทีละคนดีกว่า อันดาปิดไมค์ก่อนลูก น้องปริม a red book คือสีอะไรสีอะไรคะลูก น้องปริม A red book
คือสีแดง
หนังสือสีแดง
Very good น้องปริมเก่งมากเลย เดี๋ยวน้องระบายสีหนังสือสีแดงเลยนะ น้องปริมปิดไมค์ก่อนลูก เก่งมากเลย ต่อไปน้องแพม A yellow pen A yellow pen คืออะไรคะ
ปากกาสีเหลือง
เก่งมากเลย น้องแพมปากกาสีเหลืองค่ะ น้องแพมเก่งมากเลย น้องแพมปิดไมค์ก่อน ระบายสีปากกาสีเหลืองเลยนะคะ ต่อไป a green pencil a green pencil a green pencil พาคิน a green pencil คืออะไรครับพาคิน
ขู่ท่ามเบือน
เปิดไมค์ก่อน พาคิน เปิดไมค์ก่อนครับ
Green pencil.
คือสีอะไรอะไรสี
Green pencil.
คืออะไรครับ A green pencil คืออะไร
เขียว
สีเขียวอะไรสีเขียว
ดินสอสีเขียว
เก่งมากเลย ระบายสีดินสอสีเขียวเลยนะ A blue chair กันตา A blue chair คืออะไรคะ
เก้าอี้สีฟ้า
เก้าอี้สีฟ้า เก่งมากเลย
ค่ะ
น้องระบายสีเก้าอี้สีฟ้านะคะ ต่อไปคำสุดท้าย ใครยังไม่ได้ตอบบ้าง
ค่ะ
น้องไบรท์ A green ruler
ตอบแล้ว
A green ruler คืออะไรคะน้องไบรท์
มา ไปดัง มาบรรทัด
อะไรคะ
สีอะไร ไม้บรรทัดสีเขียว เดี๋ยวทุกคนระบายสีเลยนะคะ
ได้
ลูกน้องน้องระบายสีตามที่เห็นเลยนะลูกนะ ใกล้จะหมดเวลาแล้วค่ะ ระบายสีและส่งครูด้วยนะคะ See you next time. Bye bye.